ค่ะทำไมหลวงตาถึงเลือกสวดเลือกที่จะสวดบทพระมหาจักรพรรดิอะค่ะ
โอ้โห ถ้าใครเข้าใจเรื่องจักรพรรดินี่ option เยอะมากเลยฮะ บทสวดเหมือนกันฮะ บทสวดเนี่ย บทที่พระท่านสวดทั่วไปนะสิบเจ็ดตำนานหรือเจ็ดตำนานอะไรพวกเนี้ยที่ท่านเขียนทั้งหมดแหละ มีพลังงานเหมือนกันหมดแหละ แต่พลังงานตามความหมายของบทนั่นแหละ พลังงานตามความหมายของบท เข้าใจไหม หลวงพ่อท่านบอกหลวงตาว่าเองสวดบทไตรสรณคมสวดบทนี้แหละ เองสวดไปเถอะ ใช้เวลาไม่นานหรอกฮะ ไม่นานหรอกเองอายุไม่ถึงเจ็ดแปดสิบหรอก เองจะเข้าใจว่าเองอยากได้อะไรในโลกเนี้ย มันอยู่ที่นั่นหมดเลย อยู่ที่บทสวดนั่นแหละ ใครถามเองก็ไม่ติดหรอก เพราะจิตเองอะ เป็นเนื้อเดียวกับ พลังงานบทสวด มันเป็นเวียนท่านบอก เหมือนเองสวดมนต์ทุกวันเนี้ย เองสวดมันก็เวียนเองคิดไปไหนก็ไปตามคลื่นที่เองคิดเลย เองคิดถึงญาติเข้าไปนะบทสวดไปด้วยนะ เพราะเรามีรูปนามนะฮะ เรามีรูปกับนาม จิตเราน้อมอะไรมา แล้วไปตรงไหนมันก็ไปตามนั้นท่านบอก พิจารณาอยู่ในถ้ำตั้งนานนะฮะหลายปีนะฮะ ถึงคิดออกนะฮะ คิดอย่างเงี้ยคิดแบบเนี้ย คิดไปเรื่อยๆครูบาอาจารย์ท่านให้สวดมนต์ภาวนาเพื่ออะไร เออ ท่านให้นึกถึงพระเพื่ออะไร <laughs> ก็นี่แหละถึงได้กระจายบทให้ไป มันไม่ได้เฉพาะมนุษย์อย่างเดียวท่านบอกมันได้ในโลกวิญญาณโดยตรงด้วย เพราะวิญญาณในยุคปัจจุบันเนี่ยมีทุกข์มากนะฮะ มีทุกข์มากเพราะเวลาตายก่อนตายเนี่ย เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นทุกข์ เพราะธาตุมันบีบแล้วก็ตาย อารมณ์ความทุกข์ตามไป เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้น พอนึกถึงหลวงปู่ เราสามารถจะเปลี่ยนอารมณ์ให้เขาได้นะฮะ เราเป็นสื่อนะฮะ เพราะฉะนั้น บางคนนี่ ใช้ศาสตร์หลวงพ่อไป ปรับภพภูมิอย่างที่ท่านว่าเนี่ยนะ มีอานิสงส์มากนะท่านบอก การสร้างวัดหรือการสร้างวัตถุทั้งหมดนะ จริงๆแล้วเนี่ย สู้การแผ่เมตตาในศาสตร์หลวงปู่ดู่ไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นหลวงตาถึงไม่ค่อยได้ จริงๆแล้วหลวงตาให้สวดมันสิบกว่าปีนี่เองนะ เมื่อก่อนเนี่ยตะเวนไปทั่วทั่วทั่วประเทศนะ ใช้รถนี่ ปีละคันนะฮะ เพราะปีหนึ่งหลายแสน <laughs> วิ่งทั้งเดือนนะฮะวิ่งไปแผ่ไปทั่วเลย ตรงไหนมีคนตายตรงไหนมี อะไรวิญญาณตรงไหนไปหมดแล้วฮะ อันนี้สงมากกว่าเพราะอะไร วิญญาณพวกนั้นน่ะ มันเวียนว่ายตายเกิดไปกับเราอีกนานนะฮะ นานเลยฮะ และไอ้วัดที่เราสร้างเนี่ย พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ก็พังแล้ว ไม่มีแล้ว แต่ไม่ใช่ไม่สร้างนะฮะ มีก็สร้างนะฮะไม่มีไม่เอาไม่สร้าง เพราะฉะนั้น หลวงตาชอบวิญญาณมากกว่าคนนะ เพราะคนเนี่ยถ้าบอกสวดมนต์บอกว่าสวดแล้วได้อะไร ถามเรียกว่าได้อะไร ไม่ได้พิจารณาเลยสวดปั๊บเนี่ย กิเลสตัณหาคุณก็หายไปแล้ว กายกรรมวจีกรรมคุณก็หายแล้ว ใช่ไหม ห่างแล้ว ไม่มาแล้วถ้าสวดไปนานๆเข้าล่ะ สิบยี่สิบปีหรือสวดจนแก่ล่ะ เข้าใจฮะ